บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ มื้อนี้สิบ่มีสีแดง สีเหลือง สีหยังแทรกเลยค่ะ มื้อนี้เป็นสีเทากับสีฟ้าอ่อนๆ สวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะ ธรรมชาติบ้านเฮานะคะ ตะเว็นนี่ตกดินไปแล้ว ตกไปแล้วค่ะ นางอยากถ่ายภาพพวกนี้เก็บไว้ เบิ่งแล้วมีความสุขค่ะ ป้านางอยากเก็บภาพที่เจ้าของมักเอาไว้เบิ่งค่ะ ท้องฟ้าแต่ละมื้อ มันจะมีสีจากธรรมชาติแต่งแต้มให้เฮาเบิ่งบ่คือกัน แต่ละมื้อ แต่ละเว็น แต่ละลายค่ะ มุมนี้คือทางเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ เสร็จจากนี้ป้านางก็สิเข้าบ้าน นี่ค่ะ ทางไปหมู่บ้านเฮา บ้านหนองคูนะคะ เห็นบ่ ก็จะมีรถวิ่งไปตามรถคันนี้แหละค่ะ เข้าบ้านหนองคูมับ บ้านหนองคูหมู่ 4 ค่ะ เอาให้เบิดค่ะ เก็บภาพให้เบิด เนี่ย ตะวันยังมีแสง ยังบ่มืดแฮง แต่ว่าเฮาก็เห็นเดือนเทิงฟ้าอยู่ค่ะ เห็นบ่ แต่ถ้าอยู่ตรงระเบียงบ้านของป้านางนะ กลางคืนน่ะจะออกมายืนน่ะสิเห็นเลยค่ะ สวย ลม มีลมแน่นะคะ สวยค่ะ ในวันที่ฝนไม่ตกก็เป็นแบบนี้ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ เอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ถึงบ่มีคนเบิ่ง ป้านางก็เบิ่งเอง ตามแบบ ตามสไตล์เจ้าของ <laughs> ตามสไตล์เจ้าของที่เจ้าของมักค่ะ เป็นความสุขที่แนมเห็นอิหยังต่างๆ ที่เจ้าของมักประทับใจ ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายภาพเก็บไว้เบิ่งนะคะ ถ้าคิดว่าถ้า ใจก็อยากให้ฝนตกอยู่เดะค่ะ จะได้นอนหลับเย็นๆ เนี่ยค่ะ พ่อลุงมาหว่างหนึ่งเพิ่นก็มาเบิ่งว่าปลาที่เพิ่นเอามาปล่อยนั่น ปลาที่ข้อยเอามาปล่อยน่ะตายบ่ <laughs> มันก็ตายอยู่ค่ะ แต่ตายบ่หลาย บางส่วนที่ไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ ก็เหลือหลายอยู่ค่ะ เพราะเพิ่นเอามาปล่อยหลาย เดินทางปานนี้คือสิฮอด เพิ่นสิไปสตึกค่ะ อำเภอสตึกมีงาน เสร็จจากงานของเพิ่น เพิ่นก็สิพู้นละ ตรงไปหาแม่น้อย พ่อเอก อีหล่า อยู่ทางกรุงเทพฯ พู้นล่ะค่ะ เอาของไปให้ พอดีเพิ่นนัดลูกค้านะคะ งานของเพิ่น เพิ่นก็มีงานของเพิ่น งานประจำของเพิ่นอยู่ค่ะ พ่อลุงนะคะ
เนี่ย ปรับใหม่แล้ว เห็นไหม
หยัง
เห็นไหม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> นานเห็นแล้ว นี่ สวยแล้ว
โอ้ ตะกี้บ่เป็นบ่
บ่ ตะกี้มันไม่ใช่เป็นสีนี้ นี่เห็นไหม มันงามแล้ว
มา ข้อยสิปรับให้เจ้าใหม่
อันนั้นทำไมมันเขียวเกินนี่
มา เดี๋ยวข้อยสิปรับให้เจ้าใหม่ เดี๋ยว สวยงามบ่คะ
อุ้ย หายได้ เราไม่กดเหรอ เราลืมคาวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไง เขาปรับสีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ไง เราก็ปรับเป็นอยู่ มันสุดแล้ว ใช่ไหม
ใช่แล้ว เนี่ยค่ะ
โอ้ย บักโด
ป้านาง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
เอ้า ทำไมมันมีไฟวะ
ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อจ้า
ดุกดิกขึ้นมา โอ้ โด
ฝากกดไลค์กดแชร์
ขี่เมฆมาแล้ว ไป ไป ไปล้างถ้วยล้างชามเมือเฮือน
แมงมาค่ะ เปิดแฟลชบ่ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ต้องพูดด้วย
บักอันนั้น
ต้องพูดหน่อยเนาะ
มัน ปล่อยมัน เฮาย่างหนีจากมัน ปล่อยมันย่องเข้า
อ๋อ มียายเรือนมาขานี่แท้ บักโด ยายเรือนเอ้ย มาจัดการมันแน่
หน้า หน้าหมู่ป้านางค่ะ หน้าหมู่ป้านางเด้เนี่ย
หน้าป้าเรือน
หน้าป้าเรือน ลูกสาวเราเป็นหมู่ป้านางค่ะ
แต่แม่ลูกสาวเป็นญาติทางป้านางค่ะ
ค่ะ เป็นญาติกันอยู่ค่ะ บักโดไปลุยเขาเล่าเหรอ เราจะเอาค้อนมาไล่บักโดได้นี่ค่ะ
แม่เพิ่นเป็นเอื้อยยายค่ะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป้านางนะคะ นี่ฟ้ามืดมาแล้วค่ะ
โอ้ย ฟ้ามืดแล้ว ตะเว็นตกดิน
ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะจ๊ะ
เร็วๆ เดี๋ยวเราเข้าเมือก่อนนะ เสื้อผ้าเราตากไว้ระเบียง
แล้วก็ฝากช่องทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า <laughs> บักโด โอ้ย ตาย หัวใจสิวาย บักโดมันไล่อีหยังดอกค่ะ ค่ะ ส่ำนี้ <laughs> ป้าวันหัวขนาด สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เกือบก็ตำกูลูก
เกือบบักโดตำป้าวันล้ม สำหรับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ